อันนี้เท้าใครอ่ะพี่พร
เท้าคน
เนี่ย จักรจีจักรจีเท้าก่อนจักรจีเท้าดิ
ช่วยด้วย
อุ้ย
ช่วยด้วย
เอา นี่มันรถบรรทุกรองเท้าบูทยักษ์ใช่ป่ะเนี่ย โอ้โห ดูดิมันคันใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ อุ้ย คุณลุงทำไมมีแต่หัวโผล่ออกมาล่ะครับแล้วมือคุณลุงอยู่ไหนอะพี่โฟเห็นมือคุณลุงเป้า ไหนมืออยู่ไหนอะ นี่หรอโอ้ยมือคุณลุง
RSDJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่โฟและน้องแฝดนะคะอยู่กันที่
ดีเวอร์
ใช่แล้วนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะ พี่โฟกดูตรงนั้นดิ ลูกโลกใหญ่มากเลยพี่โฟกแบกลูกโลกได้เปล่าเฮ้ย เอาไม่ถึงอะอะไรเนี่ยนี่เป็นสัญลักษณ์ของดรีมเวิลด์เลยนะเนี่ยนี่มันเจมส์บอนด์007นี่นะ
มามีปืนด้วย
ใช่เขามีปืนด้วยพี่พอสพี่พอสลองปีนขึ้นไปดูสิพี่พอสพี่พอสจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลือกเอาเลยนะ อ่ะ เอาปีนไม่ถึงเฟียสล่ะเฟียสปีนถึงไหม อะไรอะเฟียสปีนไม่ถึงเหมือนกันเหรอ โอ้ยน่าสงสารจังเลย เฮ้ย เด็กๆมาดูตรงฝั่งนี้นี่ Dream World Champion นี่นะคะเป็นนักยกน้ำหนักนะ ว้าว
มาช่วยพี่ฟลุกด้วย
เอ้าพี่โฟกพี่โฟกเกิดอะไรขึ้นทำไมไปติดอยู่ในคุกอย่างนั้นน่ะ
โดนขังครับ
เอ้าโดนจับซะแล้วพี่โฟกนี่ ค่าตัวประกาศจับพี่โฟกอ่ะตั้ง1 ล้านดอลลาร์เลยนะโอ้โห พี่โฟกไปโดนจับคดีอะไรมาครับ
คดีตดใส่ตำรวจครับ
ฮะตดใส่ตำรวจก็เลยโดนจับอะเหรอ โอ้ยแล้วเราจะเอาพี่โฟกออกมายังไงดีเนี่ย โอ้ยโอ้ยดูดิเหล็กมันออกมาได้เปล่า <laughs> ออกมาได้แล้วใช่เปล่า เอาเกิดอะไรขึ้นอุ้ย อันนี้เท้าใครอ่ะพี่พรเนี่ย
เท้าคน
จักรจีจักรจีเท้าก่อนจักรจีเท้าดิ
ช่วยด้วย
อุ้ย
ช่วยด้วย
เอาพี่โฟจักรจีเปล่า
แล้วก็ถือ
เอาจักรจีอีกจักรจีอีกจักรจีอีก จักรจีเลยเร็ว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  <laughs> เท้าเฮียโฟกเหรอว้ายทำไมเท้าเฮียโฟกมันเป็นแบบนี้เนี่ย อุ้ยเอ้าพี่พอสพี่พอสโดนจับไปแล้วใช่ไหม เอ้าตายแล้วเดี๋ยวจักรจีขาพอสก่อน จักรจีจักรจีจักรจี จักรจีเป้าพี่พอส ตรงนี้มีหมาด้วยหมาดาเมเชียน อุ้ยตัวนี้มันทำอะไรอะพี่พอส
ขา
มันยกขามันฉี่นะเนี่ย มันฉี่ใส่ต้นไม้ต้นนี้เลยอะ เอ๊ะนี่มันเป็นไพ่อะไรนะ เฮ้ยเหมือนมีเด็กอยู่ข้างในอะเอ้า น้องเฟียสเองเหรอแล้วไพ่นี้ล่ะเอ้า เฮียโฟกเองเหรอโอ้ยพี่โฟกไปซ่อนตัวอยู่ในไพ่ได้ยังไงอะครับนี่ซูเปอร์แมนนี่นะเฮ้ยซูเปอร์แมนเขากำลังแบกอะไรอยู่อะนั่นมันโจรนี่อุ้ย โจรข้างบนพี่โฟกโจรกำลังปล้นอะไรอะเขาถือถุงอะไรครับ โจรเขาถือถุงเงินเห็นเป้า พี่เฟียสช่วยจับโจรหน่อยอุ้ยดูโจรคนนั้นดิพุงยื่นออกมาเลยครับเพื่อนๆน่าเกลียดมากเลยอะ พี่โฟกนี่คุณลุงอะไรเนี่ยทำไมมานอนอาบแดดอยู่ตรงนี้เนี่ย ว้าย คุณลุงโป๊ด้วยอ่ะ คุณลุงนอนสบายใจเลยอ่ะดูดิ โอ้คุณลุงสระผมตลอดทั้งวันเลยพี่โฟก คุณลุงเขาทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำไม่สนใจเลยอ่ะเนาะไม่สนใจใครเลยอาบแดดเฉยเลยอ่ะ แล้วคุณลุงหลับไหมเนี่ยเออหลับตลอดเลยอ่ะ
ดันไม่เกเร เขาใส่เพื่อนด้วย
ฮะ นี่เหรอแพมเพิร์สแพมเพิร์สสีแดงเหรอ <laughs> เอ้าพี่โฟก ทำอะไรอ่ะ
เขาไม่พูด
เขาไม่พูดเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเขากำลังเล่นงัดข้อกันอยู่
ดูดิครับ เริ่มได้
เอ้า <laughs> ใครชนะใครชนะ
พี่โฟ
พี่โฟกดูตัวนี้สิปลาฉลามยักษ์ครับอุ้ยเด็กๆเข้าไปในปากปลาฉลามแล้วว่า ข้างในปลาฉลามมีอะไรอ่ะเฮ้ย
ด้วยด้วย กินด้วยครับด้วย
เอ้าเด็กๆเด็กๆติดอยู่ในปากปลาฉลามกันเหรอ อุ้ยดูดิตรงข้างในลึกๆอ่ะมีลิ้นไก่ด้วยอ่ะ แล้วเราเจอกระเพาะปลาฉลามหรือยังอ่ะ
ครับ
อุ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะติดอยู่ในปากปลาฉลามตลอดไปออกมาดีกว่า โอ้ ดูปากมันสิพี่โฟกดูตรงนี้ดิ ฟันเขาบินเห็นไหม เขาเลยติดสกอตเทปไว้ครับ
มาครับหรือว่าคนเขาทุกวันแล้วมันก็จะมีแบบเนี้ยแล้วเขาก็โดนหิ้วอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อหรือว่าปลาฉลามตัวนี้โดนทำร้าย
ใช่ครับ
โดนมนุษย์ทำร้ายใช่เปล่า จับไปกินใช่ไหม
ปลาฉลามกินได้เหรอครับหมา
ไม่รู้เหมือนกันมาไม่เคยกินปลาฉลามอะครับ นี่พี่โบ๊คสังเกตดูดีๆดิตัวเขาใหญ่มากเลยนะถ้ามองจากมุมเนี้ย นี่ไงเขาโดนจับจริงๆด้วยปลาฉลามตัวนี้เขาโดนทำร้าย
ไหน มาอุ้ม
พี่พอสอยากดูแผลปลาฉลามใช่ปะ นั่นไงนั่นไงพี่พอสเห็นเป้าตรงนี้เห็นไหม มันมีคราบเลือดตรงนี้ด้วยอ่ะเขาโดนทำร้ายครับ
ได้แล้วค่ะหมอ
อะไรนะ จะพาเขาไปหาหมอเหรอ นี่ไงตรงนี้ก็มีคราบเลือดเหมือนกันเห็นเป้านี่ไง พี่โฟกตอนนี้เราอยู่แถวหมู่บ้านอะไรรู้เป้า หมู่บ้านเอลเหรอ ลองเคาะประตูดิข้างในมีคนหรือเปล่า มีเปล่า
เนี่ยคุณ
ไหนคน เอ้า เจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้เองเหรอครับ อ๋อ
ผู้หญิง
ใช่เขาเป็นผู้หญิง พี่พอสตอนนี้พวกเราหลงทางอยู่ ลองถามเขาซิว่าบ้านยักษ์ไปทางไหน
ว่าไปทางไหนครับมาครับพี่โอเห็นเขาชี้เขาไปทางนู้นครับ
ไปทางโน้นเหรอ
ใช่ครับพี่โอเห็นเขา
พี่พอสครับ ไหนอะบ้านยักษ์อะมาม่าไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไงบ้านยักษ์
ไหน พามาม่าไปหน่อย
นี่ไง
นี่หรอบ้านยักษ์ เด็กๆดูสิครับ มันมีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วต้นไม้มันก็เลื้อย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 รอบบริเวณบ้านยักษ์ทั้งหมดเลยอะครับ
ครับ
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นถั่วหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันเหมือนในนิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยเปล่า
ใช่ครับ จำได้ครับมันมีถั่วด้วยอ่ะ
อ๋อใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านยักษ์จริงๆกันนะคะเพื่อนๆ
ปักตามพี่ฟงมาทุกคนไปกันเลย
มีคนส่งจดหมายหายักษ์ด้วยอะครับพี่โฟก
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่ยักษ์อะไม่ออกมารับพัสดุเลยอะแล้วก็ไม่มารับจดหมายด้วยอะครับ พี่โฟกเอาไปให้เขาข้างในเป้า
ไม่เอาดีกว่ามาม่าพี่ฟงกลัว
เอ้าอะไรเนี่ยพี่โฟกกลัวอีกแล้ว ดูนี่สิ นี่มันลูกแอปเปิลยักษ์นี่นะ พี่พรกินไม่ได้นะ อันนี้มันแอปเปิลของยักษ์ มันใหญ่มากเลยนะ ดูดิ เรากินเป็นปีก็ไม่หมดสักทีนะครับ นี่ไงนี่ไง นี่มันรากต้นถั่วนี่นะ
มือของยักษ์
ไม่ใช่มือยักษ์ อันนี้มันเป็นรากของต้นถั่ว แล้วเราจะปีนขึ้นไปหาบนยักษ์ เฮ้ย นั่นไง นั่นมันแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แน่ๆเลยใช่เปล่า ปีนขึ้นไปขโมยไข่ยักษ์ใช่ปะ ป้าพี่โฟกตอนนี้เราก็ได้เวลาเข้าบ้านยักษ์แล้วนะครับ ข้างในบ้านอ่ะ มันจะมีไข่ทองคำอยู่นะ เราอ่ะจะต้องไปหาไข่ทองคำในบ้านยักษ์ พี่โฟกทำได้เป้า
ทำได้ครับ
แล้วเราเอาไข่ทองคำมาขายนะ
โอเคครับ
นี่พวกเราก็เข้ามาที่บ้านยักษ์แล้วนะ เราเจอรองเท้าพี่โฟก รองเท้าใหญ่มากเลยอะ พี่โฟกลองใส่ดิ พี่โฟกใส่ได้เป้า <laughs> มันใหญ่มากเลยนะ นี่ไง ยักษ์เขากำลังนอนอยู่ตรงนี้พี่โฟกได้ยินเป้าได้ยินเสียงกรนเขาไหม นี่ไง ดูดิ เขากำลังนอนอยู่เลยอะ โอ้หลับสนิทเลยครับเพื่อนๆ ขนาดเราเสียงดังขนาดนี้ยักษ์ก็ยังไม่ตื่นเลยนะ พี่โฟกนี่มันอะไรอะ
มันคือสมบัติ
หีบสมบัติของยักษ์เหรอ อู้มาม่าว่าข้างในนะ มันจะต้องมีทองเยอะแน่ๆเลยพี่โฟก เจ้ายักษ์เขาล็อกกุญแจไว้ครับเด็กๆ เราไม่สามารถเปิดกล่องสมบัติเขาได้เลยอะพี่โฟกนี่มันกระบองเพชรนี่นะ มีหนามด้วยนะ อ๋อพี่พอสกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะไปดูนะคะว่าไข่อยู่ตรงไหนใช่ไหม นี่เรามาดูภาพรวมกว้างๆกันนะครับว่าเราจะหาไข่เจอไหมหุย
ใคร
นี่ไงนี่มันไข่ทองคำนี่นาพี่โฟล์คที่พวกเราตามหา นั่นไงตรงโต๊ะทำกับข้าวก็มีไข่อยู่ถาดนึงเห็นเป้า นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาไข่อยู่ในนั่นมานะครับ อะไรดูอะไรอีก หุยตรงฝั่งนี้มีแมงมุมด้วยเหรอพี่เฟียส
ตายแดงตายแดง
หุย โอ้พี่โฟกพี่โฟกระวังมันจะกัดพี่โฟกนะ นี่ดูโต๊ะตรงนี้สิครับมีแว่นตาของยักษ์ด้วยนะครับแสดงว่ายักษ์สายตาสั้นนะครับแล้วก็มีถ้วยชากาแฟนะครับไซส์ใหญ่นะครับไซส์ยักษ์นะครับ
บ้านดับยักษ์บ้านดับยักษ์ใหญ่
ใช่ดาบยักษ์เห็นเป้า นั่นไงดาบยักษ์โอ้โหเขาแขวนไว้อะเขาไม่กลัวตกเลยอะครับ แล้วนั่นก็คือชุดของเขานะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เป็นเก้าอี้ของยักษ์เห็นเป้า มันใหญ่มากเลยนะครับเด็กๆปีนขึ้นไปไม่ได้นะระวังตกนะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับไปเก็บไข่ทองคำกัน เอ้า เด็กๆนี่มันรองเท้าบูทของยักษ์นี่เด็กๆเข้าไปอยู่ข้างในเลยเหรอ โอ้ถ้าเจ้ายักษ์มาน่ะมาม้ารู้ที่ซ่อนแล้วเราจะต้องไปซ่อนอยู่ในนี่ไงใช่ปะเราต้องซ่อนอยู่ในรองเท้าบูทนะครับพี่พอดแอบไว้นะอย่าให้เจ้ายักษ์เห็นนะ เอ๊ะพี่พอดไปไหนนะไปไหนนะ พอดอยู่ไหนครับ เอ้าพี่โฟกก็หายตัวไปเหมือนกันพี่เฟียสพี่เฟียสตามหาพี่โฟกกับพอดหน่อยเร็ว พี่เฟียสพอดอยู่ไหน ไหนพอดพอดอยู่คู่นี้หรือคู่นี้ เจอยังเจอใคร เอ้าพี่โฟกอยู่นี่ส่วนพอดอยู่นี่ <laughs> นี่ไงไข่ทองคำ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเก็บไข่ทองคำไปขายนะ ใครยกได้เอาไปขายเลย ยกไหวไหม เอาพี่พอดยกไม่ไหว พี่เฟียสยกไหวเปล่าอ่ะให้เฟียสลองยกดู
แข็ง
มันแข็งเหรอเอาแล้วใครจะยกไหวเนี่ย พี่โฟกลองดิพี่โฟกยกได้เปล่า ได้ไหม
ไม่ได้อะครับมา
เอ้ามันหนักจริงๆเลยเหรอไหนมาม่าลองดูดิ โอ้โหไข่ทองคำหนักมากครับเพื่อนๆพวกเราไม่สามารถเอาไข่ทองคำกลับบ้านได้เลยอ่ะ พี่พอด ไปซ่อนอะไรอยู่ตรงไม้กวาดของยักษ์เนี่ย อันนี้มันคือไม้กวาดนะเนี่ยใช่ปะ ไปแอบอยู่ในไม้กวาดเฉยเลยอ่ะแล้วมันไม่เปื้อนหรอครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่มันคือกุญแจนี่นากุญแจไขสมบัติแน่ๆเลยใช่ปะ เด็กๆตอนนี้เราเจอกุญแจแล้วนะครับพี่โฟกยกกุญแจไหวเปล่าอ่ะ
ไม่ไหว
<laughs> กุญแจมันหนักมากเพราะว่ามันเป็นเหล็กใช่เปล่า บ้านเจ้ายักษ์ดีจังเลยมีสไลเดอร์ด้วย นี่มันคือสไลเดอร์อะไรเนี่ย สไลเดอร์มะละกอนะครับแล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็คือชีสด้วยนะ ว้าว ว้าว ต่อไปตาเฮียโฟครับ ว้าว ดูตรงนี้นี่มันคือช้อนนี่นาใช่ไหมช้อนยักษ์ใหญ่มากเลยเห็นปะเขาวางช้อนไว้บนชีสเลยครับเพื่อนๆดูสิครับ เอาเด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ โอ้ยตายแล้ว ตัวยืดๆยาวๆแปลกๆไงไม่รู้นี่มันกระจกพิศวงหรือเปล่าครับ อุ้ยพี่พอสโดนกระจกสะท้อนแล้วหน้ากลายเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆไว้ไม่เอามันน่ากลัวพี่พอส
ขอดูอยากอะ
อันนี้อะไรเนี่ยนี่มันช้อนนี่นะ ช้อนตักซุปครับ
นะครับ
อันนี้เป็นกลวยไงครับเขาเอาไว้กรอกน้ำดูดิ ข้างบนนะครับก็เป็นที่ประกอบอาหารของยักษ์นะคะเพื่อนๆดูสิครับมีกระทะเต็มเลยนะครับแล้วก็มีมีดอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นเปล่ามีดอิโต้อะครับ พี่เฟียสเฮียโฟกอยู่ไหนอะ เอ้า พี่โฟกเป็นไรอะ
เดินเดินเดินเยอะมากเลยครับ
อ๋อพี่โฟกเดินเยอะแล้วก็เหนื่อยนะครับก็เลยนอนพักเลยใช่ป่ะตอนนี้พวกเราอะอยู่ใต้โต๊ะของยักษ์นะครับเห็นเป้า เวลายักษ์ตื่นมาน่ะพี่เฟียสถ้ามาแอบอะมาแอบอยู่ใต้โต๊ะนะยักษ์ก็จะมองไม่เห็นเราเข้าใจเปล่าตอนนี้นะคะมาม่าก้อยนะครับก็พาเด็กๆออกมาจากบ้านยักษ์แล้วนะพี่โฟกเมื่อกี้เราได้ไข่ทองคำมาด้วยหรือเปล่าอะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะทำไมถึงไม่ได้สักอย่างเลยอะ
มันหนักมากเลยค่ะ
โอ้ยมันหนักมากเราถือมาไม่ไหวเลยใช่ไหมพี่โฟก ทำไมตอนเนี้ยบรรยากาศมันเงียบๆไงไม่รู้อะครับ
ดูเหมือนมันหลอน
มันหลอนๆเนาะตอนเนี้ยเราอยู่ในป่าเขาวงกตหรือเปล่าทำไมมันดูแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยอะเป็นบรรยากาศแบบวังเวงวังเวงอะครับ
พี่โฟก็กลัวอยู่ครับ
พี่โฟกดูตรงนั้นสิ มีลิงยักษ์ด้วยครับโอ้โห ดูเจ้าลิงตัวนี้มันกำลังจะกินพี่โฟกแล้วนะ เฮ้ยพี่โฟกจะเข้าไปในปากลิงเลยเหรอ อุ้ยฟันเจ้าลิงมันใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆดูฟันเขาสิ ตรงซอกฟันเนี่ยเขาแอบเหลืองนิดนึงนะสงสัยจะกินสายไหมเยอะใช่เปล่า เอ้าลิ้นมันเป็นสไลเดอร์ด้วยเหรอ เอ้าลิ้นมันเป็นสไลเดอร์ซะงั้นอะไรเนี่ย
มา มา กีสายไหม
เอ้าพี่พร มาม่าเพิ่งบอกว่าเจ้าคิงคองยักษ์ตัวเนี้ยมันกินสายไหมฟันมันเลยผุพี่พอจะเอาสายไหมแบ่งให้มันกินเหรอครับ เอาแบ่งให้มันกินหน่อย เอาเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยฟันผุแน่นอนเลย ถ้าเรากินของหวานเราจะต้องทำยังไงก่อนนะครับเด็กๆใช่แล้วนะครับจะต้องแปรงฟันนะฟันจะได้ไม่เป็นซอกหินปูนแบบนี้นะครับ
แปรงฟัน ไม่แมงมุม
ไหนแมงมุมอยู่ไหนครับ พี่พอสระวังนะระวังสายไหมนะครับแมงมุมมันชอบกินสายไหมนะเนี่ยพี่พอสเก็บดีๆนะ นี่เหรอแมงมุม อุ้ย เด็กๆดูสังเกตต้นไม้ต้นนี้นี่ รูปร่างเขาเหมือนหน้าคนเลยอะใช่ไหมใช่คนหรือเปล่า ดูตาเขาดิอุ้ยจมูกเขาโด่งมากเลยอะเขาคือมนุษย์ต้นไม้ใช่ปะครับเด็กๆมีแมงมุมเป็นบริวารเลยเห็นไหมนี่แมงมุมตัวนี้สวยมากเลยอะครับเป็นลายสีสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
ว้าว สุดยอดเลยครับ คุณต้นไม้คุณต้นไม้อยากกินสายไหมไหม อยากกินเด็กเหรอ อุ้ย
พี่ผมกลัวพี่เขารีบออกไปดีกว่า
พี่เฟียสแบ่งสายไหมให้เขากินได้ปะครับ ไม่เอาเนาะว้าววันนี้อะไรเนี่ย นี่มันปั๊มน้ำมันนี่นะ โอ้โห ไหนดูดิ ไหนมีหน่วยวัดด้วย เติมน้ำมันหน่อยครับ แล้วรถอยู่ไหนนะไม่เห็นมีรถเลยรถน้ำมันไม่เห็นมีเลยมีแต่ถังน้ำมัน เด็กๆมาดูฝั่งนี้สินี่มันรถบรรทุกรองเท้าบูทยักษ์ใช่ป่ะเนี่ย โอ้โหดูดิมันคันใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ พี่โฟก ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะเขาบอกว่าห้ามปีนนะครับเพราะว่ามันสูงแล้วมันอันตรายนะครับ
ถ้าปีนไม่ได้
ใช่เขาบอกว่าห้ามปีนนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราตกนะครับเด็กๆนี่เด็กๆมาดูฟันเจ้ารองเท้าบูทดูสิฟันคนนี้เขาสะอาดนะแสดงว่าเขารักษาฟันดีมากเลยนะแปรงฟันทุกวันเลย ใช่ปะ เอาพี่โฟกเกิดอะไรขึ้นเป็นไรอะครับ เอาโดนรองเท้าบูทกินซะละ พี่เฟียสมาดูตรงนี้สิ นี่มันมนุษย์ค้างคาวเขากำลังนอนอยู่เห็นเป้า ดูตัวเขากลับหัวลงมาเลยครับ มาว่าข้างในอ่ะจะต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลย
มีผี
นี่มันน่าจะเป็นปราสาทอะไรสักอย่างนะเด็กๆอะไรนะ
จากผี จากผี
ปราสาทผีเหรออุ้ยแล้วพี่พอจะกล้าเข้าไปเหรอ นี่ตรงนี้นะครับมันคือบ้านหัวกาบเด็กๆแล้วเข้าฝั่งไหนเนี่ยลองเข้าไปดูสิ เข้าไปดูดิ โอ้เรามาที่บ้านกลับหัวแล้วนะครับ
กลัวทำไมเราอยู่บนหลังคา
โอ้ นี่อุ้ย มันมืดมากเลยครับเพื่อนๆ
ต้องไปตรงไหนต่อ
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนบ้านอัศวินเลยไหมครับพี่โฟก นี่ดูดิครับเขากลับหัวกันทุกคนเลยเห็นไหม เนี่ย รูปอันนี้เขาก็กลับ อัศวินคนนี้เขาก็ยืนกลับหัวพี่โฟก แล้วดูดาบอันนี้กลับหัวไหม ดาบนี้ไม่ได้กลับหัว มีอะไรกลับอีกอ่ะ นี่ อัศวินคนนี้เขาก็ยืนกลับหัวเหมือนกันพี่โฟก
กลัวอะไรอยู่ตรงนี้
อะไร
กลัวอะไร รีบออกไปกันเถอะครับ
ทำไมมันไม่ใช่บ้านผีสิงนะเนี่ย นี่มันคือบ้านอัศวินกลับหัวพี่โฟล์ค <laughs>
เรารีบไปดีกว่า
อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเด็กๆกลัวจังเลยนี่เห็นไหมอัศวินคนนี้เขายืนกลับหัวเห็นปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะครับ เดี๋ยวดูรูปใบนี้ก่อนรูปใบใหญ่เห็นไหมนี่พระราชาเขาก็ติดรูปกลับหัวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆป้าเด็กๆกลับมาดีกว่า มันน่ากลัวเนาะพี่เฟียสเนาะมันมืดใช่ไหมครับ นี่ไงครับเด็กๆเวลาเขามาเขาก็จะถ่ายรูปกันแบบนี้นะครับนี่มันก็จะเหมือนว่าเราถ่ายรูปแบบพิสดารสามารถกลับหัวกลับหางได้นะนี่เห็นไหม เท่เลย พี่พอพี่เฟียสได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะเห็นเฮียโฟกวิ่งออกมาน่ะ อุ้ยเสียงดังมากเลยครับ ลองเข้าไปดูข้างในดูสิ อุ้ย อะไรพี่โฟกเจออะไรครับ อะไรพี่โฟก อะไร พี่เฟียสอยู่ข้างในอ่ะมันจะมีมังกรเขานอนอยู่
เอามาเข้าไปดูดิ
เดี๋ยวก่อนพี่เฟียสพี่พอส
มังกรใหญ่
อ๋อข้างในมันคือมังกรเหรอพี่พอสมันไม่ใช่บ้านผีสิงใช่ไหม โอเคพี่เฟียสเราไปดูมังกรกันไหมครับ อุ้ย ไปเดี๋ยวตามพี่โฟเข้าไปดีกว่าเร็วๆมาทางไหนกันดี ทางนี้นี่ไหม ไปตามพี่พอสเข้าไปเลยนะ โอ้ หุย นั่นไงเด็กๆมังกรมันนอนแล้วเห็นไหม เด็กๆระวังนะมันอาจจะร้องเสียงดังแล้วทำให้เราตกใจใช่ปะเหมือนมันกำลังจะร้องอีกแล้วครับ เป็นไงพี่เฟียส ว้าว พี่พอสออกมาเร็ว ออกมา เป็นไง เอาอะไรอีกเนี่ย พี่โฟกเมื่อกี้แสดงว่าพี่โฟกวิ่งเนี่ยพี่โฟกปลุกมังกรเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าแถวๆนี้มันมีเซ็นเซอร์ใช่เปล่า เฮ้ยนี่ไงมันจะร้องอีกแล้ว นี่เด็กๆมาดูคุณลุงคนนี้ดิเขาไปนอนอยู่บนดินนะครับ เฮ้ยดู เขาอ้าปากด้วยครับเห็นไหม ว้าวอุ้ย คุณลุงทำไมมีแต่หัวโผล่ออกมาล่ะครับแล้วมือคุณลุงอยู่ไหนอะพี่โฟเห็นมือคุณลุงเป้า ไหนมืออยู่ไหนอะ นี่หรอโอ้ยมือคุณลุงแสดงว่าตัวคุณลุงอะทับอยู่ในดินแน่ๆเลยครับ แล้วขาคุณลุงอยู่ไหนอะขาเขาอยู่ไหนนะ นี่ไงครับเด็กๆขาของคุณลุงเห็นไหม มันโผล่ออกมาจากในดินเลยครับ ว้าว นั่นไงนิ้วเท้าของคุณลุงเห็นปะ อุ้ยคุณลุงเขาน่าสงสารมากเลยอะเขาโดนฝังในดินอะเป็นระยะเวลานานเลยนะ มาว่าคุณลุงคนเนี้ยมันน่าจะเป็นยักษ์ใช่ปะ อันนี้คืออะไรเนี่ยแอปเปิลเพียบเลยอะใครเป็นคนเก็บแอปเปิลมานะ พี่โฟกจะไปกินแอปเปิลเหรอเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะพอทำอะไรอยู่บอสกินป๊อปคอร์นอยู่เอา เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่าใครเป็นคนเก็บแอปเปิลมา เฮ้ยนี่มันเจ้าหนูนี่นะ
แอปเปิ้ลเหมือนกัน
อ๋อถาดนี้ก็มีผลไม้เยอะเลยนะ
นี่ไงแอปเปิ้ล
มีแอปเปิลเขียวมีแครอท มีอะไรกล้วยโอ้โหเยอะเลยอะนี่มาว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยเขาเป็นคนเก็บผลไม้ทั้งหมดมาคนนี้แหละก็คือหนูลมกดไงพี่โฟก
ลูกกด
ใช่เขาคือหนูลมกดที่พี่โฟกกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นกับเขานะ
เขาอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่เขาอยู่ตรงนู้นเราจะต้องไปต่อคิวกันนะครับ
ไปกันเลย
นั่นไงนั่นไงเฮียโฟกมาแล้ว โอ้โห ว้าว พี่โฟกดูตรงนี้ดินักรบคนนี้เขากำลังต่อสู้กับเจ้าปีศาจปีศาจอะไรครับนี่มันปีศาจมังกรนี่นะ เอ้าพี่โฟกตอนนี้พี่โฟกกลายเป็นนักรบคนนั้นแล้วใช่ไหม เอ้า <laughs> อุ้ยเสียงอะไรอะพี่โฟก เสียงอะไรอะเฮ้ย อยู่บนหัวพี่โฟกอะดูดิพี่โฟกข้างบนพี่เขากำลังเล่นรถไฟเหาะกันอยู่เห็นเป้า ว้าว โอ้โห โห อยู่ใต้นี้เลยเหรอเนี่ย พี่โฟล์คเราลองไปเล่นอันนั้นกันไหม เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถคุณปู่นะพี่พอดเป็นคนขับนะ
เป็นคนขับหน้า
ใช่พี่เฟียสก็ขับด้วยเหมือนกันนะโอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคุณปู่ตรงนี้นะครับ นี่เราเลือกรถคุณปู่คันสีแดงเลยนะ พี่พอสได้เฟียสนั่งไหน พอสขับเหรอ อ้าวนั่งด้วยกันหมดเลยเหรอเนี่ยแล้วป๊าป๊าประมาณนั่งไหนอะ นั่งหลัง มันจะได้เหรอ ไปแล้วนะคะ พี่พอสจับพวงมาลัยดีๆนะ ไปแล้วนะ เลี้ยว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  เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ว้าว นี่รอบสุดท้ายแล้วนะ ฝั่งนั้นน่ะรถจอดรอเราตั้งหลายคันเห็นปะ ได้เวลาลงแล้วนะคะโอ้โห <laughs> เป็นไงพี่โฟล์ครถรางคุณปู่โดนน้องพอสแย่งขับเลยใช่ปะ
Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.